จ้าสวัสดีจ้ะสิพากันไปไสน้อบัดนี้
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย ครับ
บ้านเหเมื่อคืนนี่ก็ว่าสิไปฝากทีมงานทั้งกัน
ทางกุมภาวา
กลุ่มเพราะว่าไปยิงหนูพร้อม
เออไปยิงหนูพร้อมได้ปลาไปฝากเพิ่นพร้อมเนาะ
แม่นบ้านเหเมื่อคืนนี่ก็พอเตรียมนี่แหละ
บ่ได้หลายดอกจ้ะ
พอเตรียมนอนหอก็ฟื้น
<laughs> นอนนกกระเทือนเนี่ย
มาหาบ่หอยบ้านได้เลยนี่ นี่แหละครับ เฮาว่านเหก็ได้แม่น้ำซีไป ขึ้นรถไปมันสิค่ำเฮา
อืมแม่นจ้ะ
ได้ของมาฝากเพิ่นนี่ละปลานี่ละในลังนี่ละ
เดินทางจ้ะเดินทาง อ่า นี่ละจ้ะปลาเอาใส่ลังไว้แล้วจ้ะ
นี่ นี่ใส่ลังนี่เปิดเบิ่งจังหน่อย นั่น มาแพ็คเรียบร้อยวันนี้ละ
ไปใส่เอาเอง
ไปใส่เอาเองเนาะ <laughs> ไปเอาขึ้นรถไป
จ้ะไป
มันสิคำทางเขา
จ้ะ ใกล้ฮอดแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ไปแล้วครับออกจากโน้นสาบมาแล้ว
ใกล้สิเลี้ยวเข้าบ้านแล้วค่ะจ้ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หิวข้าวแล้วคือกัน
หิวข้าวแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ท้องได้ยินข้าวแล้ว
เห็นข้าวเพิ่น เห็นเอากินรัดว่าสัตว์เป็นไดบุ
คือบ่ล่ะ
สิบ่ได้กินปิ้งหมูติเฮา
นั่นล่ะ บอกให้อันแวะซื้อไก่ย่างเขาสวนกวาง
ว่ากินว่ากินเขาไก่ย่างอ่ะ มันต้องมีนะแม่ช็อตเด็ดอ่ะ
อืมแบบนี้
อ่า
นี่แหละครับบ้านดงน้อยมาแล้วครับ
ฮอดแล้วจ้ะเลี้ยวเข้าบ้านถึงแล้ว
บ้านดงน้อย
เอาบ้านพอดีด้วยเนี่ย
มาทั้งเสียว่า เอฟ ซี ไปยิงสายหนูนี่แหละครับ บ้านดงน้อยกุมภวา
บ้านดงน้อยตำบลปะโคจ้ะ
ตำบลปะโค
อำเภอกุมภวาปี
แต่อยู่ติดโนนสาดเนี่ยทางโนนสาดสามกิโลเนี่ย มันทำเป็นเฉียดอำเภอกุมภวาครับประมาณอำเภอโนนสาด
ติดต่อเสือ
เฉียดติดต่อพอดี ตำบลปะโค
ไกลๆโรงน้ำตาลเนาะ บ่ไกลจ้ะไกลโรงน้ำตาล
แมน รอบ้านเกิ้งบ้านห้วยเกิ้งบ้านเกิ้งน้อย บ้านดงน้อยตำบล ปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี โอ้เดินทางมาเป็นชั่วโมงหนึ่งอะพี่น้องชั่วโมงกว่าๆล่ะขับรถมาเร็ว นะครับกำลังสิฮอดบ้านแล้วล่ะนี่ละเข้าบ้านดงน้อยล่ะ ออกจากปากทางมาฮอดนี่ก็สิประมาณ สองสามร้อยเมตร ละเดี๋ยวเขาแล้วบ้านเพิ่น เลยเนาะ
เฮามาฮอดบ้านแล้วจ้ะหวัดดีจ้าพ่อผู้ใหญ่หวัดดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
เออ
พอดีเลยจะมาฮอด
สะพานกับพ่อผู้ใหญ่เข้ามานี่แหละ
เอาก่อน เดี๋ยวมาฮอดได้อันได้ของฝากมาฝากพอดีจ้ะ
ของฝากเปิดมีดเลย
<laughs>
แนวเดียวนั่นแหละยักษ์พุ่นกับบ้านเหีย
โอ้
แต่หังบ่ได้คั่วเด้
ครับ
บ่ได้อยากคนนั้นคั่วเด้
ปลาปลาเต็มกระลังเลย
แน่นครับนี่
นะ ได้ปลามาฝากพ่อผู้ใหญ่กับตาพานจ้ะ
คุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
นี่แหละของฝาก คนน่ะ
อัดมาให้แล้วแต่
อ่านมาให้แล้วแต่สิคั่วเด้
<laughs>
เฮ็ดจังไดเอาก็ได้ครับ
เนี่ย โอ้ยมันได้หน่อยตัวไหนน้ำขึ้นไหล
ครอบครัวแม่ครัวมีอยู่ครับ
เนี่ยครับ
ฟักฟักเนื้อครับเนื้อไก่ครับ
ฝักไก่ ว่ามันมาเราจะได้กินเพิ่นกำลังฝักอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดซอยกันอยู่ กินลาบไก่ของมันนี่
เฮ็ดกินเองครับยังแซ่บ
แต่กินเองก็ใช่นะ <laughs> ก็ซับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลาบไก่ พอครัวมาจากทางไก่เลยนี่ สั่งตรง พอกินแล้วก็จะไปล่าต่อ
จ้ะแล้วแล้วบัดนี้
มาเด้อครับแล้วกินก่อนน้ำกันเด้อเนี่ย
เฝ้าเฝ้ากินเพื่อเด้อเฝ้ากินเฝ้าไปยิงหนูจ้ะ
ครับ ก็กินเฝ้าไปลุยต่อเด้อ
ลาบไก่แซ่บๆครับ
มามา
ลาบไก่ครับ
ลาบไก่
เพิ่นเฮ็ดลาบไก่มัน
เปลี่ยนเมนูเปลี่ยนเมนู มื้อนี้กินของอันนี้ซะก่อน
จังไง
กินห้องท้องไว้อย่างน้อยก่อน
อืมครับ
แซ่บบ่แซ่บ
ลาบลาบไก่จนติ
อืม
ลาบไก่โจนไก่บักโจน
นี่ นี่นะบักติ้งแตกอ่ะ
เด้อ
<laughs> ของแท้เลยบักติ้งแตกอ่ะ
มาเด้อครับ เอฟ ซี สุคนครับ เกิดทุกคนโอ้ยกปัวเลยแซ่บ
แซ่บครับแซ่บ
พอครัวมาจากขอนแก่นนี่
อืมเอามาจากไก่อยู่
เดินทางมาไก่แห้ง
<laughs> ที่มึงกันไหมของเงิน
วายน้ำวายการน้ำซี่มากครับพอพวก
ครับนับที่มาโหลดตรงโอ้แซ่บแซ่บ สมมาไก่อยู่พี่น้องเพิ่นต้อนรับเบิ่งดูลาบไก่
ที่มึงกัน
วันนี้ก็สิ เป็นไงล่ะเฮากินเขาแล้วเฮาลุยตัว
งาน
ลาบไก่กับแจ่บฝีมืออยู่เว้ย
ฝีมือฝีมือก็เตรียมอยู่ไม่ต้องห่วง
พอครัวประจำงาน
เขาก็ประจำงานเนี่ย
มาเด้อคู่ไก่เอ้ยมากินลาบไก่
ผู้ไก่เราบ่กินไก่ บ่กินหน่อยแล้วว่ะ
โอ้สุดยอดเลย โอ้โอ้จ้าจะกินอะไรต่อได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง
หลายอย่างตัวเลย
อันลองเบิ่งกันนะ
อืม
มันสิเป็นยังไง
เหนือ จับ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 
ขา ที่พ่อค้ากลับมาผมถึงแม่มึง
โอ้มัน
บัดนี้ก็สิได้ลาพี่แล้วน้องเลยครับกินไปน้ำ
ลาบไก่จ้ะ
นั่นไปน้ำมึงดูลาบไก่
มันจะแซ่บบ่
อือ
หาลังคนเพิ่นก็สิ
ไม่แซ่บตัว
อยากอายนะ
อืม
แซ่บข้าวคั่วขัวไม่หอม
ครับหอม ฝากพี่ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้แหละครับก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเลยครับ
ฝากไปยิ่งหนู
ฝากไปยิ่งหนูความเจ็บใจใดความขยันมีนะพี่น้อง สำหรับวันนี้ทีมงานอิสานร้อยเปอร์เซ็นต์กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพี่น้องครับสวัสดีคร
จ้า สวัสัดีจ้า
บ